ณ แคว้นฉู่
เบิกตัวขุนนางชี่เหยียนเข้าเฝ้าได้ฮะ
ข้าน้อยชีเหยียนขอถวายบังคมฝ่าบาทขอจงทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
ลุกขึ้น
พอพระทัย
เจ้ามีอะไรว่ามา
มีเวลาสัก2-3 นาทีไหม ถ้าเธอไม่ยุ่งอะไร ขอฉันคุยด้วยสองสามคำ
เหลวไหล
ทูลฝ่าบาทชีเหยียนทูลมานั้นเหลวไหลทั้งปวงล้วนจะโป้ปดทั้งสิ้นพระบารมีของพระองค์ปกเกล้าไปทั่วแคว้นฉู่อย่าทรงเชื่อนะเจ้าค่ะ
เจ้าพูดมีเหตุผล เจ้าเอาอะไรมาพูด
ไม่จริงนะพะยะค่ะฝ่าบาท บัดนี้ประชาชนแคว้นฉู่ เดือดร้อน ทุกข์เข็ญต่างพาล้มตายกันจำนวนมาก ขอจงทรงพิจารณาด้วย
อย่าทรงเชื่อเพคะพระบารมีของพระองค์ปกเกล้าไปทั่วแคว้นบ้านเมืองสงบร่มเย็นเพคะ
ชีเหยียน บัดนี้เจ้าบังอาจล่วงเกินข้านัก ข้าขอเนรเทศเจ้าออกนอกเมือง และไปทำนาทำไร่ นอกเมืองซะ
ฝ่าบาทโปรดพิจารณาด้วย
หัวกง รับราชโองการจากข้า
ขุนนางชั้นสามชีเหยียนรับราชโองการคุกเข่า ด้วยพระบารมีแห่งองค์ฮ่องเต้ เนื่องจากขุนนางชั้นสามชีเหยียน ได้โป้ปดเป็นการก่อกบฏอย่างรุนแรง ให้เนรเทศออกนอกเมืองไปซะ ไปได้ชิวสมหน้ามึง
ฝ่าบาทไม่ได้นะพะยะค่ะ
หารนำตัวมันออกไป
ฝ่าบาทโปรดพิจารณาด้วยฝ่าบาท
อยาก ได้
ณ แคว้นฉิน
พอแล้ว เอาละ ข้าดีใจมาก ในที่สุด ไอ้แคว้นชูมันก็ถึงคราวล่มสลาย มันต้องแตกแยกแน่เพราะ มันในประเทศชีเหวียนออกจากประเทศมัน ข้าจะถือโอกาสนี้แหละ ยกกองกำลัง บุกฆ่ามันให้สิ้นซาก เอาล่ะ เจิงเล่อผิงเส้นเจ้า ถ่ายทอดคำสั่งข้า มือนี่ยามตอน เตรียมกองกำลัง บุกแขวน แขวนอะไรนะแขวนชู ไป
A sword day! A red day! And the sun rises! Rise now! Rise! Rise the ruins and the world and death! Death! Death!
ได้ทราบข่าวว่าแคว้นฉู่ถูกยึด จึงเกิดอาการน้อยใจและได้เดินทางไปที่แม่น้ำมี่หลัวเจียงเพื่อปลิดชีพตนเอง
บัดนี้แคว้นฉู่ถูกยึดแล้ว ข้าอยู่ไปก็ไร้ความหมาย ข้ามันคนไร้ความสามารถ ขอประทานอภัยฝ่าบาท บัดนี้ข้าจะไปอยู่กับท่าน
Quyuan ได้กระโดดน้ำ ชาวบ้านก็ได้รวบรวมกำลังพลเพื่อมาค้นหาศพของชีเหวียน แต่ปรากฏว่าก็หาไม่พบ และทันใดนั้นเองชาวบ้านก็เห็น
I could find a very old sick fish and just wait.
Oh, he's getting around. Your thing the other day at the restaurant. You know how fish talk? Bit a bit, bit about this, that, the other, then how you doing? Boom. Forget about it. You're dead. That's it. I've had it up to here. Ah!
นี่มันตัวอะไร บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจ
ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน
แล้วก็ไม่รู้ใครเอามันเข้ามา เฮ้ยนั่นปลาฉลาม
เอ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยโตแล้วเลยอย่ามาต่อศพสุยเหวียนเฮ้ยเราข้าวเหนียวให้มันเร็วไอ้เหี้ยมันมากินศพสุยเหวียนเอา
ในที่สุด ข้าก็ยึดแคว้นฉู่มาได้และไอ้ชีเหวียนมันก็จะตายไปแล้ว <laughs> สนใจกูจริงเว้ย
เฮ้ยเนี่ยกูโดดให้ดูเลยมึงมาดู
เบื้องหลังของชีเหวียนของการกระโดดน้ำว่าจะเป็นยังไงขอติดตามชม
นี่ครับนี่คือการสาธิตการกระโดดน้ำให้ชีเหวียนดู
มันต้องพูดก่อน ไม่พูดนะ
กระโดดเลยโดดเลย
ก็แค่ยิ้มสวยแค่ดูดีตาเป็นประกายก็แค่นี้ทำไมฉันจะต้องหวั่นไหวบอกหน่อยสิ กันคนไหน ชวนให้
เฮ้ยไอ้คุงตามไป ไป ตาม ไอ้ชีเหวียนลงไปเร็ว เร็ว หมอบลงมาโดดไปโดดโดด โดด
เหวียนไม่กล้าโดด
โดด กูสั่งให้มึงโดดโดดกูทีบ
ทีบทีบ
โดดกูทีบ
ทีบทีบ
ไปเลยเฮ้ย เหี้ย ไม่โดนกูทีบ หนึ่งสอง เหี้ยโจ้ตัดใจโคตรนานเลย มันโดนไม่ดีแล้ว
เออถ่ายมาแล้ว
เร็ว
แล้ว ไอ้หอก
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งล้างรางวัล3 2 1
ฟังในจอ ด้วยพระบารมีแห่งองค์ฮ่องเต้ เนื่องจาก แก บังอาจโป้ปด จึงขอรับสั่งให้ออกจากเมืองไปชิว ชิวชิวชิว
กลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้เลยก็ยังไหว แต่อยากถอยมาดูเชิญก่อนนะกลัวที่ไหนเกรงใจหรอกนะ ในใครว่าไม่กล้าเข้าไปจะให้ลุยตอนนี้ เลยก็ยังไหว เธอเลยอยากถอยไปซะก่อนนะเดี๋ยวรู้กัน นะ กลัวที่ไหน เกรงใจหรอกนะ บ้าเปล่า ใครกลัว